สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ตัอนเราเข้าสู่Lomball
บ
Reaction
เฮ้ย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 
And also I can his way the fire space and French my head of
อย่า โย
is my desire race to the ball golden boot
แล้วมึงก็บอก มึงรีบไอ้เหี้ย
อ่าวันนี้เนี่ยนะฮะจะพาไปดูเส้นทางสู่เขาเรียกว่ารองเท้าทองคำ <laughs> เหี้ยรองเท้าทองคำนะฮะไม่ใช่สามเหลี่ยมทองคำถ้าสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยตรงนั้นทหารทหารทหารเยอะมากเพราะเป็นเส้นทางที่ส่งยาเสพติดนะฮะสามเหลี่ยมทองคำ
ครับ เบอร์มิวด้า ที่ตอนนี้มันมีเห็นมีในข่าวก็เอาเรือมาบล็อกทาง
อ่ะสุระอะไรวะคลองสุเอซสุเอซ
เตะเตะ
อ้าวไปดูกันคนแรก
แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคน
นี่โอ้โหเรียบร้อยตอนนี้สิบเอ็ดประตู
ตอนนี้สิบเจ็ดประตู
ก็ยังมีโอกาสอยู่
ผมว่า เอาจริงๆผมว่าเป็นเต็งหนึ่งนะ
นี่นี่นี่ยี่สิบเจ็ดนัด
โอ้โห
เฮ้ยใช่
ยี่
ร้อยสามสิบเก้าทีแต่ยิงหนึ่งลูก
เออ
เออ
ฮะ
ร้อยสามสิบเก้าทีก็ก็ก็ค่าเฉลี่ยประมาณสัก
นัดเศษๆอ่ะ
สองเออเกือบเกือบสอง
ร้อย ยิงหนึ่งลูกเหรอตอนหนึ่งลูกเหรอโอ้โหทำไมนานจังวะ
ใช่ เพราะ ก็ไม่นานนะ
เฮ้ยไม่นานนะ
มันเจ็บไปเยอะ
ใช่มันเจ็บนะ
มันเจ็บไปหลายนัด
อ๋อเฉลี่ยก็เขาก็รวมโอเคโอเคโอเคผมว่ายังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่
อืมอืม ผมว่า
ลืมลืม
ผมว่าแฮร์รี่เคนน่าจะเต็งหนึ่งนะ
แล้วเวลามันยิงมันยิงมันยิงต่อเนื่องเลยนะ
ใช่คือเอาจริงๆไอการยิงพวกเนี้ยผมว่าค่าเฉลี่ยแบบเนี้ยอ่านัดกว่าๆยิงได้ลูกไม่แปลก
เออ อืม อืม
มันแปลกแค่ไอ้เมสซี่โรนลโดแค่สองคน
ไอ้นั่นแม่งยิงเป็นนาทีอ่ะ
โอ้โหไอ้นั่นคือพอค่าเฉลี่ยมา
น่าจะต่ำกว่าร้อยอ่ะ
เออ
หารอย่างเงี้ย
ใช่
แม่งครึ่งฤดูกาลเอ่อทั้งฤดูกาลอะ
อ่า
แม่งยิงแบบเหมือนนัดหนึ่งยิงสองลูกเงี้ย
เออค่าเฉลี่ยแล้วหนึ่งสองลูกไอ้บ้าเอ้ยกองหลังไม่มีมือไม่มีตีนไงไปโมซาร่าครับโมซาร่าสิบเจ็ดประตูเหมือนกันเท่ากันนะฮะลงเล่นกี่นัดเนี่ยน่าจะมากกว่าป่ะ
บ้าแล้ว เออ อ่ะไปต่อ เจ็ดลูกเหมือนกัน น่าจะมากกว่าเคนนะ
อ่าเดี๋ยวเราดูเราดูนี่อ๋อนาทีเดียวร้อยร้อยสามเจ็ด
อ๋อใกล้เคียงกันเอาก็พอๆกัน ผมว่าซาร่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
เก้านาที
มันนับพวกตัวสำรองด้วยไง
อ่า
จำนวนนัดที่เป็นตัวสำรองด้วย
โอกาส
อ๋อ
โอกาสที่จะได้ดาวซัลโวใกล้เคียงกับเคนนะ
มีโอกาสใช่
คือซาร่าไม่หนึ่งซาร่าไม่ค่อยเจ็บ
แต่เปื่อยนะช่วงนี้
ใช่
เออแต่ว่าทั้งทีมอะ
ช่วงหลังจะยิงน้อยหน่อยอ่า
แต่ทั้งทีมลิเวอร์พูลมันไม่มีใครยิงไง
ผลงานทีมอาจจะไม่ดีแต่ว่าถ้าจะยิงก็จะมีซาร่าที่ยิงครับผมก็ยังมีโอกาสเบียดกับเบียดกับเคนได้
ซาร่ามันยิง ใช่ เออผม ผมมองยังดูยากนะเคนผมไม่ได้กลัวนะกลัวเจ็บ
ใช่ อ่า
แค่นั้นเลย
เดี๋ยวสักพักนึงก็เจ็บข้อเท้าอีกอ่าไปบรูโน่แฟร์นันเดสครับนี่บอกเลยว่าจุดโทษส่วนใหญ่
ครับ
สิบหก ประตูกองกลางมิดฟิลด์ playmaker ถือว่าสุดยอดนะเอาจริงๆผมว่า
อืมแต่ถ้าถามว่าจะเป็นดาวซัลโวผมผมไม่ได้มองว่าเป็นดาวซัลโวนะ
ยาก ยากยากยากเพราะส่วนใหญ่เขาทำหน้าที่หลายอย่างเขาแบกทีมเยอะ
อืมอืม
แต่ถ้าไม่ถ้าถ้าจะเป็นดาวซัลโวก็จะยิงโอกาส
เขาอยู่โทษแล้วสามลูกอ่ะ
เออ
ไม่ผมว่าก็อารมณ์เควินเดอบรอยน์อ่ะอันดับสามอันดับสี่อย่างเงี้ย
อ่าใช่ส่วนใหญ่ เออส่วนใหญ่จะแบบไปเน้น assist มากกว่าอะไรเงี้ย
โหแต่ก็ยิงขนาดนี้ก็เชี่ยแล้วเออเยอะแล้วอืม
ก็เยอะแล้วเออก็ถือว่าเยอะเพราะว่าแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาจุดโทษเยอะด้วยแหละแต่ว่าก็ก็ถือว่าจุดโทษก็ไม่เป็นไรก็จริงก็คือการยิงประตูนี่แหละนะฮะ
ไม่เป็นไร อืมอืมอืมอ่ะไปต่อ
โอเคโอเค ร้อยห้าสิบสี่นาทีเมื่อกี้เฉลี่ย
แพทริกสแตมฟอร์ด
แบมฟอร์ดสิบสี่แล้วนะเยอะเหมือนกันนะ ทำเล่นไปตัวนี้ดูต้องแป้งนะถ้ามันยิงดีๆเนี่ยมันได้เยอะกว่านี้อีกนะ แพทริกแบมฟอร์ด
ผมว่าทีมมันไม่ค่อย work
ใช่ร้อยเจ็ดสิบสี่
เอาไหมสัมภาษณ์ล่าสุด
นาที per minute ยี่สิบเก้า
ช่วงสัปดาห์ทีมชาติบอกว่าอะไรมาบอกว่าทีมเราเนี่ยควรที่จะเล่นมีเกมรับบ้าง
ครับ ครับ อ่า
เพราะว่าผมไม่ค่อยไหวเหมือนกัน มันพูดเลยนะ
<laughs> จริงเหรอ
เออมันบอกว่า
ลีดมันบุกอย่างเดียว
จะให้ผมไปวิ่งตลอดเวลาเหรอ
ยิงเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เออ
ก็ยิง
ใช่
จะยิงไงให้พอกูถามหน่อยยิงกองหลังปล่อยเอออย่างเงี้ยมันก็ใช่ไหม
ยิงสี่โดนห้า <laughs> แต่ว่าผมจะบอกให้ว่านี่คือทีมที่มี character ชัดเจนผมชอบมากนะลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย
แต่มันยืนผมว่า
คือชนะชนะเลยแพ้แพ้เลย
ยืนระยะไม่ได้ทีมอย่างเงี้ย
ใช่ทีมแบบนี้อยู่ยากแต่ว่าคือถ้า entertain เนี่ยโคตรมัน
อารมณ์โปลิสเทโร
ใช่
ถูกป่ะไม่ค่อยมีเสมอ
ใช่ มึงจะพูดอะไร
ไม่ ก็เล่นเน้นคือคือบวกอ่ะมีบวกกับรับอ่ามีมีบวกกับพังแค่นั้น
ไม่จริง ไม่ไม่เทโลรับแล้วโก้รับแล้วโต้โก้จะตาย
อ๋อ
ใช่
ต่างกะลี
<laughs> นี่เป็นบุกไง
โดมินิกคัลเวิร์ตเลวิน
โดมินิกคาร์เบลเมอร์เรียซอ
ผมว่าช่วงหลังเขา drop ไปเยอะ
แต่เขาไปยิงล่าสุดไปยิงทีมชาตินะ
เออยิงใช่
อ่าผลงานทีมนั่นแหละที่มัน drop ไปช่วงหนึ่ง นะฮะ
กูกลัวอะไรไหมกูกลัวมันจะมาอยู่พวกแมนยูมากเลยตัวพวกนี้
มาทำใส่
เอ้าไอตัวพวกนี้มันชอบคือผมเชื่อว่ามันไม่อยู่เอเวอร์ตันยาว
อ่าอ่าพอมีทีมใหญ่มาเอามันก็ไป
เออแล้วพออยู่ทีมใหญ่มันจะมันจะ peak เลย
ใช่เหรอ
เออผมคิดว่าไอ้อย่าง
แมนยูไม่มีข่าวเลยนะ
ลูนี่อย่างเงี้ยไม่อย่างลูนี่อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าไปอยู่ทีมอย่างนั้นเสร็จปุ๊บพอดีขึ้นมา
ก็อยู่เอเวอร์ตันผมก็ไม่ได้คิดว่าจะยิงเยอะนะโอ้โหพออยู่แมนยูมันยิงชิบหาย
อ่า เออเออ
ผมก็เลยมองว่าแต่ผมไม่คิดว่ามันอยู่เอเวอร์ตันยาวอะ
อ่าอ่าอ่า
ทีมชาติอังกฤษเลยนะ
ปีหน้าผมว่ามีไปอาร์เซนอลทีมประมาณเนี้ย
โอ้ถ้างั้นพังเลยเฮียถ้าไป
ฟันธงหน่อยใครได้ดาวซัลโว
<laughs> คุณต๊อบ ผมตอบก่อน
อ้าว
จะเรียกทำไม
<laughs> ผมคิดว่า ในใจผมยังคิดว่าเป็นแฮร์รี่เคน
อืม
ใช่ผมเชื่อว่าคุณก็จะเป็นโมซาลาห์เพราะคุณก็จะมามองว่า
ผม ผมคิดว่าแฮร์รี่เคนกัน
และลิเวอร์พูลคุณอะไรอย่างเงี้ยอีกอะ
ผมคิดว่าแฮร์รี่เคนเพราะว่าไอ้ทั้งเบลทั้งซอนเนี่ยตอนนี้มันไอ้นี่ไปแล้ว
เข้าขาแล้วเหรอ
ไม่คือซอนก็เจ็บไงเบลก็แบบ
เจ็บ
ก็ไม่ค่อยละ
ผมว่าก็เคนต้องยิง
ไม่แต่มันก็เคนมันก็ต้องมีคนไปช่วยมันเปล่าถ้าซอนไม่อยู่ก็ยิงยากเปล่า
ก็ก็นี่ไงถึงบอกว่ายิ่งตอนนี้ยิ่งพอไม่มีก็ต้องแบกคนเดียวไง
อืม
ผมว่าเคนเนี่ยน่าจะเต็งหนึ่ง
อ่ะผมว่าเคนเหมือนกัน
ครับผมนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันคุณผู้ชมสำหรับพรีเมียร์ลีกนะฮะว่าใครจะได้
ครับ
Golden Boot ในปีนี้นะครับ
yes หลังจากที่รีซอร์ได้ไปแล้วสามปีที่นอร์เวย์ครับเมื่อตอนอายุสิบ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่
สิบเอ็ด สิบสอง
คือตอนนี้ถ้าให้หารเนี่ยของรีซอร์เนี่ยพันกว่านาทียิงหนึ่งลูกนะ พันกว่านาทีแล้วกว่าจะครบพันกว่านาทีเนี่ยเล่นเป็นปีนะฮะ
เดี๋ยว สถิติเลขสอง
เพราะไม่ค่อยได้เล่น
ผมลงตลอด
อ๋อแต่แล้วยิงตลอดไหม
สองลูก
อ๋อเยี่ยมมากนะฮะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะฝากกด subscribe กันด้วยสำหรับ Lomball ของเรานะฮะเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ